อ่าโอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีกันเพื่อนในใหม่นะครับเซิร์ชเจ็ดแปดเก้าเรามาลุยกันต่อเลยแล้วกัน ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมไม่ผ่านส่วนของ playlist Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับมาลุย กิจกรรมก็รีวิวนะครับให้รับชมกันหมดแล้วนะ จะบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ แทบจะไม่ได้เล่นเลยเลยนะครับ เนี่ยลงไปแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ กิจกรรมนี่คือเหลือบานเลยไม่ได้เล่นเลย <laughs> อ่าโอเค ก็เหลือเล่นเท่าที่นี่ได้แล้วกันนะ ก็ตามสภาพนะครับผม วันนี้ไม่ค่อยว่างเลย แทบจะทั้งวันไม่ได้ on เลย บางคนอาจจะเห็นผมเล่นข้ามทรงข้ามเซิร์ฟวันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะ ข้ามทรงข้ามเซิร์ฟอะไรก็ไม่ได้เล่นนะฮะ เนี่ยไม่ได้เล่นเลยเห็นปะปกติเปิดมาต้องเล่นไปบ้างใช่ไหม วันนี้ผมไม่ได้แตะอะไรเลย <laughs> เออ คือวันนี้แม่งไม่ว่าง วันนี้เพิ่งจะมาว่างเนี่ยผม เนี่ยผมเพิ่งจะนั่งอัดคลิปตอนกลางคืนนะครับเห็นปะ เนี่ย คือเพิ่งจะว่างเองนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บแต้มภารกิจสนุกก่อนแล้วกันเนาะ จะได้ครบพัน ไป อ่ะรับไปก่อนตรงนี้ อะไรเนี่ย นี้ปะ อู้ล้านสี่ บูได้นี่ อืม อันนี้จะเป็น ปั๊มแซดนะครับ แม่งขึ้นน้อยมาก โอ้ <laughs> โหแบบเซ็งมาก แบบว่าได้น้อยอ่ะ เดี๋ยวผมคร่าวๆก่อนแล้วกัน ก็อาศัยซื้อปั๊มแซดตามกิจกรรมดีกว่า เก็บจากอันนี้ก็มันได้น้อยอ่ะนะครับ ไม่ค่อยพอ <laughs> อ่ะลุยกันต่อนะครับ ตอนนี้เพชรก็มีอยู่ สามพัน กว่าแล้วนะครับ นี่สู้ตัวนี้ก็พอ อ่านี่ทีมของผมนะครับที่เล่นอยู่นะตอนนี้นะ พลังจะล้านเก้าแล้วนะครับ จริงๆพลังมันสองล้านแล้วนะ แต่ว่าผมเปลี่ยนทีมเล่นนะครับ มันก็เลยกากลงนิดหน่อย ประมาณแสนหนึ่งพลังลดลงไปแสนหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วก็คือ เราตั้งใจจะเล่นทีมใหม่ก็ต้องเล่นทีมใหม่ไปนะฮะ แต่ก่อนในนี้สามตัวนี้แต่ก่อนเคยเป็นตัวหลักผมนะ ตอนนี้เป็นอยู่ทีมรองละ ก็พลังล้านห้าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ไอ้สู้อีกทีนึงเดก็ได้นะ หาเหรียญหาเหรียญก่อน ตอนนี้เหรียญหายหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือแล้ว อ่ะมา นะอุ้ยกระเด็นเลยอะ เจ็บหนักเจ็บหนัก ชื่ออะไร โรเซอร์รูตี้อ่ะ โอ้มีอุสรอยด้วยนะครับนานๆจะเห็นคนเล่นนะตัวนี้ ไม่ค่อยเห็นใครเล่นเท่าไหร่อุสรอย อ่ะรับเหรียญไปหน่อยนะผมรับคร่าวๆเล่นตาสองตาไม่เล่นเยอะตอนนี้แลกแสงผมมีอยู่สองร้อยเจ็ดสิบหกนะฮะ ก็เพียงพอจะทำลิซาดอนแฟตอะไรแต่ว่า นะ ใจเจ้ากรรมนะครับไม่มาสักที <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจแม่งเหมือนกัน อ่ะไป จัดมาจัดมา ส่งขนส่งไปก่อนนะฮะ เออสุดยอดครับ บุกเบอร์รี่เอาที่มันเล่นง่ายๆก่อนเนาะ เออใช่ผม จะบอกทุกคนว่าผมจะไปผ่านด่านใช่ไหมวันนี้ พลังกายมีพอไหม ไปเช็คก่อน พลังกายเท่าไหร่วันนี้ ถึงไหมเฮ้ยห้าร้อยกว่าก็โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเคตรงนี้ให้รีบให้จบให้ไวเลยดีกว่า อ่ะขอเวลาประมาณไม่ถึงห้าทีแล้วกันเอาให้จบเอาให้จบก่อนก่อน ก็กติกาเราก็คือถ้าเกิดว่าเล่นด่านผจญภัยเราก็จะไม่เล่น เสาทองฟ้านะครับผมก็จะข้ามเสาทองฟ้าไป พันธไมตรีอะไรวันนี้ก็ไม่ได้ลงเลยครับโคงโคงสหพันธ์ผมไม่ได้เล่นเลยนะ คือแทบไม่ได้แตะเลยวันนี้เนี่ยเพิ่งจะมาแตะแต่ว่าไม่อยากให้มันพ้นวันนะครับผมต้องเก็บ ของเก็บอะไรด้วยไงเออ เอามาใช้อัพกรงอัพเกรดนะครับตรงนี้ ต้องไล่เก็บของ เนี่ยลงการแข่งโปเกมอนเนี่ย จัดมา ลงระดับยากดิ เก่งขึ้นไหมผมมาเก่งขึ้นไหมระดับยาก ไม่ไหวอะด่านแรกก็จะตายแล้วเนี่ย โอ้โห มาเจอคิวเรมยูโนวาอีกโอ้เวนชีวิต กลับไปเล่น แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะ เอ้ยว่าจะมาหากระเป๋าสักหน่อย จริงๆเลย อ่ะการแข่งโลกครับ จัดไปสักหน่อยหนึ่ง ฮาโยโยชื่อนะ อืมเผยเล่นได้ห้าตัวเลยเนี่ย ก็จะได้ เปิดสักกล่องหนึ่งก็ยังดีนะ จัดมาเลยครับ ใครต้านทานก็จัดมา ใครอยากจะต้านทานก็มา <laughs> ต้านทานก็จัดมาเลย จะเป็นเลยจะเป็นเลย มาลุยกัน ผมเล่นแค่ห้าตัว แต่มาพลังอยู่นะเนี่ย อ่ะผมคร่าวๆก่อน โอ้ยเจอยูโนวาผมก็จอดแล้วล่ะ โอ้ชนะเฉยเลย <laughs> อ่ะเรามักน้อยครับ โอ้ได้สีม่วงมาก็โอเคอยู่นะ อ่ะจัดไปต่อเลยครับผม จัดมาจัดมา โอเค ทุบคริสตัลเหรอ เราหอคอยใช่ไหม อ่ะหอคอยสักชั้นหนึ่งเหมือนเดิม หอคอยเนี่ยหลักๆก็เข้ามาเอาของก่อนนะครับผม มันเป็นไอทงไอเทม อ้าวเฮ้ย ต้องกดให้ดี ยอดครับ อ่ามา สู้ตัวมา วันนี้ล้านเก้าแน่นอน ทีมหลักผม เลเวลอย่าลืมนะครับ ผมยังไม่ได้เจ็ดสิบห้านะ <laughs> เลเวลผมเจ็ดสิบสี่อยู่นะฮะ นั้นใจเย็นๆนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ หินเมกาก็ไม่มีมาขาย ถ้าฟาร์มได้ก็จะฟาร์มแล้วแหละนะ อ่ะ ไป ผมเล่นคร่าวๆอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้เดี๋ยว หลังไมค์ก็เล่นกันต่อได้นะครับ อ่ะ โอเค ภารกิจนะครับ complete แล้วนะ complete แล้วจ้า นี่ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วย อ่ะ พลังเบื้องต้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาไปผ่านด่านบ้าง อ่ะ กดไปก่อนนะ ก็พอมีไอเทมบ้างเนี่ย อ่ะ มา กล่องสกิล ตราก่อนตราตรา อัพตรานะฮะ ยอดเยี่ยมนะครับ สกิล โอ้ยอย่างนี้สบายเลย เอาละครับ ล้างได้แล้วนะฮะ เอาอีกแล้วครับ เดี๋ยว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 ใจเย็น อู้ยอดวันนี้ อ่ะ อันนี้ล้างได้อีกหนึ่งนะครับผม โอ้จัดเลยครับ รออะไรอ่ะ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง โอ้ยอย่างนี้พลังพุ่งอยู่แล้วครับ สบาย ดีมากครับ ดี ดีมากครับ โอ้โห ขึ้นรัวๆเลยอ่ะ อ่า ดีครับผม สู้จัด สู้จัด ดีมาก โอ้ ขึ้นรัวๆเลยเว้ย โห นี่พุ่งแน่นอนครับ ดี อืม ดีมากครับ ดี โอ้โห อืมแจม อืมดี โอ้โหนี่คุ้มจัดเลย speed speed สีม่วงใช่ไหม speed วูสี่สิบแปดขึ้นมาดิครับอืม โอเคเลยนะครับโอ้โหขึ้นมาอย่างเยอะเลยอ่ะ โอ้โหโคตรเจ๋งว่ะ มา นี่โยนไปดิครับ เส้นทางเทรนเนอร์ ไก่ละที เดี๋ยวเอาตัวนี้มารวมก่อนแล้วกันนะจะได้เปิดเพิ่ม อ่ะลองดู อุ้ยได้เลยสบายเปิดช่องถัดไป ช่องนี้ก็ต้อง โอ้โหต้องใช้อีกหลายชิ้นเลยล่ะนะครับ ตอนนี้ก็ล้านเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ว้ายจะขึ้นมาได้นะครับ นะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆอัพพลังอะไรเนาะไม่มีอะไรมากครับ อัพด้านในอะไรบ้างนะครับ มีจุดไหนพอที่จะ ใส่ได้ก็ใส่แม่งเลยครับพลงพลัง เราก็ ยังโอ้โหผมก็ลืมอัพ skill ทุกตลอดเลยว่ะ เออ <laughs> ลืมตลอดจริงๆผมลืมตลอดจริงๆเรื่องเนี้ย อ่ะก็เดี๋ยวเราไป ผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวขอดู ด่านผจญภัยนิดหน่อยนะครับ เผื่อเราจะผ่านได้บ้างนะครับ โอ้เราก็แทบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะพูดถึงนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมลืมอะไรสักอย่างนึง ผมลืมดูกิลเออแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ไปที่เทคกิลอ๋อมี เก้าพัน แล้วนี่ไง เทคกิล เก้าพัน ก็ยัดโจมตีได้นี่ โอเคเฮ้ยจะสองล้านแล้วแค่นิดเดียวเอง <laughs> เนี่ยล้านเก้าแล้ว ทีมใหม่ล้านเก้าทีมนี้ประมาณสองล้านปะที่ผมบอกอ่ะอืม อ่ะเราขอดูด่านผจญภัยหน่อยแล้วกันว่าด่านนี้เราพอจะผ่านได้ไหมโอ้โหยากว่ะ อือไอ้ลองดูปะล่ะมา ลองดูดีกว่าโถมาขนาดนี้แล้วนะ นะพูดถึง มาขนาดนี้ก็ต้องจัดสักหน่อยครับ วันนี้เราพัก พี วี พี แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราผ่านด่านดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมผมเล่นทีมนี้ล่ะ ผมต้องเล่นแฟรี่ซี หรือว่าดอนผ่านด่านก่อนเอาดอนเอาดอนผ่านด่านก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ทีมนี้มันพลังเก้าล้านเก้าไงเอาทีมนี้เล่นก่อน โอเค ฟึบ อย่างนี้กินขาดเลยสบายเลยอ่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยครับ สบายสบาย อ่ะ ก็ถือว่าฟาร์มเพชรไปในตัวด้วยนะครับ มีด่านให้เล่น จัดไปพลังสีแดงทุกด่านนะครับ เพราะว่าสตาร์ทที่สองล้านนะ ด่านเนี้ย สองล้านถึงสองล้านสาม แต่ว่าเรามีแค่ล้านเก้าครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็สองล้านนั่นแหละ เออ พูดถึงนะ <laughs> มาดิ นี่ล่ะ ผมว่าผมปลุก energy ผมขึ้นมาหน่อยแล้วล่ะ บางทีผมเล่นเกมผมก็จะหลับนะครับ เคยหลับคาโทรศัพท์ด้วย โอ้โห ง่วงจัดช่วงนั้น ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าทำคลิปเยอะมาก แล้วก็พักผ่อนน้อยครับ โหหลับคาโทรศัพท์เลยตอนนั้น เออ ไป นี่โดนครับ เรียบร้อย ภารกิจผ่านด่าน อ่ะ พลังก็ยัง หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านอยู่นะ <laughs> สองล้านนั่นแหละ ไป ลุยสิครับ รออะไร อิซาดอนผมก็ยังโหดอยู่นะครับ ความโหดไม่เป็น เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ลูกพี่จะบินแล้วครับ เนซี่ จะไปก่อนแล้ว โอ้ย ใจเย็น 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 รอดเว้ย อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อ เดนซี่ อย่าพึ่งเด้อ สี่ดาวหายรึบเลยนะ บอกก่อนเลยว่าสี่ดาวหายนะ ตุ้ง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 โอ้ย อย่างน้อยก็ได้ครับ อย่างน้อยผมก็สกัดด้วย ultimate ได้รอบหนึ่งนะฮะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับ ผ่าน เฮ้ย อย่างนี้ก็น่าจะผ่านไวอยู่นะ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะ เมื่อพลังผมแตะสองล้านเมื่อไหร่ มันก็จะมาตีด่านผจญภัยมันนั้นแหละนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าพลังผมก็ลอยตัวนะ สบายๆแล้ว ขึ้นได้ง่ายด้วย ตุ้ม อ้าว ยิ่งเรียบร้อยนะ โอเคอยู่นะ ผมขยับไม้ไปเลยนะครับ เล่นไปด้วยขยับไม้ด้วย <laughs> ขออภัย มา จัดไป ฟึบ น่าจะ น่าจะได้สี่ดาวอยู่มั้ง โอ้โห ตีอย่างเบาอ่ะ เดนซี่ยังอ่อนอยู่นะครับ ไม่ได้เก่ง เพราะว่ายังอัพไม่ skill ไม่เต็มเลย แต่ว่าต้องเอามาเล่นบ่อยๆนะครับ จะได้ฝึก skill ไปด้วยนะครับ จะได้รู้จังหวะการออก skill บ้าง อ่ะ ด่านถัดไปเลยนะครับ พลังก็ยังเป็นสีแดงอยู่นะครับ มา กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะครับ นี่อ่ะ ลวงไปเลย <laughs> ตุ่ม สี่เบาเบา อืม ดี ตุ่ม ตุ๊บ ลวงตุ๊บ <laughs> อ่ะ ดีครับ ยอดเยี่ยมครับ ไปกันต่อเลย ด่านที่เจ็ดแล้วครับ ใกล้จะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆ รู้สึกว่า skill บินผมจะได้เปรียบนะฮะ กับโปเกมอนธาตุเนี่ยธาตุพืชทั้งหลายเนี่ยจะโดนบิน นะครับ คูณสองเลยทีเดียวนะครับ เดนซี่อย่างเบาอ่ะ ยังไม่ได้ผมไม่ได้อัปเกรดเดนซี่เลยอะ ยังอ่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวพลังตีหลักร้อยบาบอเขาตีกันหลักหมื่น เดี๋ยวก่อน อัพเมื่อไหร่ก่อนนะฮะ หรือว่าเราจะเอา ผมว่าผมเอา tapufini มาเล่นไหม อืมโดนครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปลี่ยน tapufini มาเล่นดีกว่า tapufini ผมน่าจะอัพได้เยอะกว่า skill น่าจะแรงกว่าด้วย เอาฟินี่มาเล่นนะฮะ มา ฟินี่ โอเค อ่ะ หายไปสอง หายไปสองหมื่นเอง ชิวๆนะครับ ไม่ได้ลดไปเยอะเลยนะครับ มันต่างแค่นิดเดียวนะฮะ อ่ะ ไป มาดิ ลองดูฟินี่ดู มา มันจะได้เห็นความต่างเฮ้ย โห แม่งก็ไม่ถึกเลยอะ โดนทีกับตายนะ Fairy skill Fairy ของ tapufini แรงนะครับ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นี่นะ damage แรงกว่า damage แรงกว่าเดนซี่เยอะเลย เพราะว่าผมไม่ได้อัพเลยเดนซี่เสียดายโคตร โดน โอ้โห แม่งไม่แรงเลย จึ๊บ มันสตาร์ทแล้ว อืม เรียบร้อยครับ ก็ยังผ่านอยู่นะ สบายๆเลยอะ ผมก็ไม่ได้เล่นผ่านด่านมาหลายวันนะฮะ วันนี้ก็ตัดสินใจลงมาเล่นถือว่า ผมว่าผมตัดสินใจถูกนะครับ ผมต้องค่อยๆเล่นสะสมไป มา ลูคาริโอ ฟึบ เย่ ลูคาริโอ โดนนะฮะ อ้าว เวนกรรม ตบก็ให้ครับ เรียบร้อย สาดเข้าไปครับ <laughs> สาดเข้าไป โอ้ โอ้ยอย่างนี้ก็บินโฉบหายหมดนะครับ ชีวิตหนอ ใครซิต้านลูเกียได้ ไร้สาระ โดนนะฮะ ลูเกีย number one ไปครับเรียบร้อย แม่งสองจิตสองใจมากๆเลย จะ เอาลูเกียออกก็ไม่ได้ครับ แม่งช่วยแบกทีมมา ไม่รู้กี่ อี พี แล้วนะฮะ คือตั้งแต่อย่างผมบอกแล้วตั้งแต่ผมได้ลูเกียมา ไอ ดี ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะผมไม่มีเทพเลยนะครับ คิดดูแล้วกันผมเล่น เค ดี โอ ลิซาดอนกับเจ้าวานมา โห เล่นมาเป็นเดือนๆอ่ะ โดยที่ไม่มีเทพเลย มาจับลูเกียได้นี่คือ ไอ ดี นี่คือพลิกเลยอะนะครับ คนละเรื่องเลยนะฮะ จึ๊บ เอาเว้นกรรมแม่งไม่ตาย โอ้โดนแล้วครับ เรียบร้อย ไปสวรรค์นะ สวรรค์ไหม โอเค ไปดิครับ รออะไรอะครับ สวรรค์ชั้นเจ็ด โอ้ล่วงไปเลยครับ เจ็ดสิบเจ็ด ฟึบ แถมอีกที อึ๊บ ฟึบไปดีเอ้ยโอ้โหผมลืมเพิ่มพลังเว้ย ทันปะวะทันปะวะเพื่อนสี่ดาวก็ยังทันอยู่ แถมมันกดเบอร์รี่ฟรีไปหนึ่งยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> เมื่อกี้มันกดทันป่ะผมกดที่หลังนะผมกดก่อนผมก็ลืม เอาละครับด่านถัดไปครับ มาด่านที่สิบเอ็ดแล้วนะครึ่งทางนะครับผม อันนี้เป็นครึ่งทางของผมแล้วนะฮะ ค่อยเล่นไปนะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมมาผ่านด่านให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่า พี พี ผมผมไม่ได้ พี พี เลยวันนี้ผมแทบไม่ได้จับเลยครับ ไม่ได้จับเกมไม่ได้เข้าเกมเลย พันธไมตรีก็ไม่ได้เล่นนะครับ สหพันธ์ พี พี ก็ไม่ได้เล่นนะครับ ขนาดโปเกมอนวุ่นวายผมก็ไม่ได้ลงนะวันนี้เป็นวันแรกที่ผมไม่ได้ลงวุ่นวายนะปกติผมจะลงตลอดนะฮะแล้วก็ อ่าอะไรอีกอันหนึ่งวะ คือไม่ได้ลงเออแล้วก็ทีมข้ามเซิร์ฟที่ลงทุกๆวันวันนี้ผมก็ไม่ได้แตะนะนะ อืมเพราะเมื่อกี้กดแต้มภารกิจสนุกก็ไม่ขึ้นมาให้เรากดรับของนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะ นี่วันแรกเลยที่ผมไม่เล่นทีมข้ามเซิร์ฟที่ผมไม่ได้เล่น อะไรวะ <laughs> เล่นโปเกมอนวุ่นวายนะครับปกติจะลงตลอดนะฮะ แล้วสองหมวดนี้เป็นสองหมวดที่หาของได้ค่อนข้างดีผมไม่ว่างจริงวันนี้แบบมันยุ่งมากอะนะครับ มันมีงานที่ต้องทำเยอะมากนะครับ นี่แบบว่า มีเวลาไป ทำคลิปอัดเสียงตัดต่อวิดีโอโพสต์ลงช่องนี่ สามสี่ คลิปต่อวันนี่คือว่าโอ้โหผมเจียเวลาสุดๆแล้วนะฮะ จริงๆช่วงนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้ stream ด้วยงานมันยุ่งมากนะฮะ เดี๋ยวผมหาจังหวะดีผมจะมา stream กับน้องๆแล้วกัน อืม โอเค อดทนกันนิดนึงรอกันหน่อยนึงเดี๋ยวจัดให้ น่าจะ นี่แหละ เสาร์อาทิตย์นี่แหละนะครับน่าจะมี stream เกิดขึ้นสักหนึ่งวัน <laughs> นะครับผมยุ่งจริงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมา คิว แอนด์ เอ กันแล้วกัน คืองานผมเยอะมากนะครับผมทำงานหลายอย่างนะครับ มีงานหลักให้ทำผมทำงานหลักของผมอยู่แล้วนะครับ งานประจงประจำแล้วผมมีของผมอยู่แล้วนะ เกมเมอร์ยูทูบเบอร์นี่คือ cast เกมนี่คือผมทำเป็น งานอดิเรกนะครับมันเป็นความสนุกเฉยๆผมเล่นแล้วผมมีความสุขแล้วก็เลยทำนะฮะ จริงผมเล่นมีความสุขแล้วก็ น้องๆ เอฟ ซี ในช่อง ชื่นชอบก็เลย มีกำลังใจทำอะไรประมาณเนี้ย ถ้าไม่มีคนดูหรือไม่มีคนติดตามผมก็ไม่ไม่ต้องคงไม่อยากจะทำอะไรนะฮะ ก็อย่างน้อยมันก็มีแรงกระตุ้นอะเนาะ นี่ก็พยายามหาเกมใหม่ๆแต่มันก็ยังไม่มีเกมอะไรที่มันถูกใจอะไรอย่างเงี้ยครับอืม นี่เรียบร้อยครับ นะเอาเป็นว่านะครับถ้า สนับสนุนกันอยู่ก็ ยังทำต่อไปนะครับโดยอย่างไม่ย่อท้อ ก็อย่างที่บอกครับก็คือ ลงคลิปวันละสามถึงสี่คลิปต่อวันเนาะอืม ไม่มีขาดแน่นอนนะครับ เพราะผมลงอย่างนี้สม่ำเสมอมาเป็นระยะเวลาจะสี่ปีแล้วนะครับ ผมทำอย่างนี้มาวันละสามสี่คลิป บางวันนี่ ทำเจ็ดคลิปก็มีนะ ตอนนั้นช่วงเกมกิจกรรมแม่งเยอะมาก ทำทีเจ็ดคลิปต่อวันอ่ะ ก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับ อย่างขั้นต่ำเลยก็สอง สองสามคลิปต่อวัน อืม ทำอย่างนี้มาจะสี่ปีแล้วนะครับ คลิปในช่องมันก็เลยเยอะมากครับ เกือบสี่ เกือบสี่พันคลิปอะ แล้วเกมที่เล่นนี่คือเยอะมากๆนะฮะ โอเค ถามว่าทำทำไมเยอะแยะนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ผมไม่ได้ทำแค่ Poke Saga เกมเดียวครับ ถ้าเกิดว่าผมทำ Poke Saga เกมเดียวผมลงวันละคลิปก็จบถูกปะ แต่นี่คือผมมีเมกามอน ผมไม่ลงก็ไม่ได้ถูกไหม ก็ต้องทำเพิ่มอีกเกมหนึ่งถูกไหม เป็นเกมที่สอง คลิปที่สองถูกไหม ไหนจะมอนเตอร์ยิมคลิปที่สาม ไหนจะแบ็กอเลเกมที่สี่ คือมันเยอะมากๆ แล้วถ้าช่วงไหนผมมีอัปเดตเกมมือถือ ผมก็ต้องเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้าเห็นปะ คือแบบว่านั่นแหละ เหตุผลว่าทำไมจะต้องทำถึง สามสี่ คลิปต่อวัน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ผมจะทำคลิปอยู่ประมาณเวลานี้เนาะ ก็จะมีแปดโมงเที่ยง ห้าโมงเย็น แล้วก็ประมาณช่วงสามทุ่ม ผมจะทำคลิปลงประมาณนี้เวลา เวลานี้ตลอดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคือเนี่ยแหละประเด็นก็คือจุดประสงค์ก็คือผมทำหลายเกมนะครับ อุ้ยตายเลยงานเข้าแล้ว โอ้ยโหผมน่าจะตีตัวนู้นก่อนว่ะ นี่ไงเอาก่อนเลย ไม่ได้สี่ดาวแล้วนะครับ พอดีว่า อ่าได้อยู่ เอาไปดี อุ้ยได้สี่อยู่นะฮะ โอ้โห เออไม่ใช่ได้สี่ มันเหลืออีกด่านนึง พูดผิด นี่ล่ะ อุ้ยสวยครับ คิดดี ผมคิดตัดสินใจถูกมากเลยที่ เอาลิซาดอนกับลูเกียมาด้วย พอแม่งบินหนี แล้วก็ เบี่ยงเบนความสนใจ โอ้โห โดน โดน แม่งเหมือน skill บักบัตของเอกิวเดอร์เลย โอเค เรียบร้อย ยังได้สี่อยู่นะครับ ผมยังติดสี่ดาวอยู่ เอาละครับ ด่านสิบหกนะฮะ พลังก็ยังตามหลังถึง สองแสนเลยนะครับ สองล้านหนึ่งกับหนึ่งล้านเก้านะฮะ พลังก็ตามอยู่ สองแสนเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไม่ย่อท้อครับ เราลุยกันต่อนะครับ อืม มันต้องท้าทายเว้ย ประเด็นคือเราได้เปรียบธาตุอยู่แล้วนะฮะ skill ธาตุบินเราได้เปรียบ ไม่ว่าจะเป็นพืชเองหรือ skill ต่อสู้นะฮะ ธาตุต่อสู้เราก็ได้เปรียบนะครับ ธาตุพืชเราก็ได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย skill บินนะฮะ ระหว่างลูเกียกับลิซาดอนเนี่ย สองตัวนี้คือช่วยทีมได้โคตรเยอะนะฮะ ด่านสิบเจ็ดแล้วนะครับผม ไปเรื่อยๆเลย คลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็ไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสามสิบนาทีมั้ง เพราะว่าผมก็มีเวลาจำกัดเนี่ยผมเล่นแต่จนภายนี้เสร็จผมก็จะนอนแล้วนะครับ ผมไม่ไหวแล้วผมง่วงนอนมาก <laughs> ไป งานเยอะครับค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงร่างกาย ต้องการพักผ่อนแต่ก็ยังทำคลิปอยู่ <laughs> พักผ่อนไม่มีอยู่จริง ไปนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วครับเรียบร้อยชีวิตหนอ เออ แม่งเอ้ยไอ้คิว ปุ๊บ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 อ้ายอืม โอ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยเฮ้ยฮู้ฮู้ สี่ดาวอีกแล้วด้านผมมา จัดไปแบบเรื่อยๆเลยนะ เอาละครับด่านสิบแปดแล้วนะฮะสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองอีกห้าด่านนะครับ ห้าด่านสุดท้ายห้าด่านสุดท้าย ไปครับ อือโดนนี่ ฟูหุยจะไปก็ไม่ไปนะ เก็บไว้ทำเพื่อนะครับนะ นี่อ่ะโฉบหายโฉบหายผมไม่ใช้แล้วครับ skill เพิ่มพลังผมโฉบก่อน <laughs> อันดับแรกโฉบหนีมันเป็นการโฉบหนีด้วยนะครับ มา โฉบหนีโดนตาย โอ้โหลูเกียแม่งสุดๆอ่ะนะครับ มีไว้ไม่เสียหายจริงผ่านด่านโคตรดี ด่านสิบเก้านะครับเดี๋ยวด่านยี่สิบแต่พลังจะเยอะมากนะครับน่าจะประมาณสองล้านสามได้นะครับ อ่าแต่ก็ลองดูก่อนนะครับ เราก็ เล่นกันอย่างไม่ย่อท้อครับมา จัดไปครับนี่ล่ะอ้าว เฮ้ยแม่งใช้กระสุนขึ้นพลังใส่เรา กระสุนขึ้นพลังนี่เจอขึ้นของจริงไป <laughs> โดนครับ โดน พวกโปเกมอนต่อสู้โปเกมอนพืชแม่งโดนแม่งโดนฮู้ฮูเรียบร้อยขาหักเลย ฮู้สุดยอด เข้าขากันดีมากนะ หรือว่าเราจะเล่นทีมนี้ไปก่อนวะเนี่ยแล้วค่อย โอ้นี่ไงสองล้านสามแล้วครับนี่แหละ มีจูไคนะครับร่างทองด้วยแต่ไม่กลัวเว้ย มาขนาดนี้กลัวทำไมนะฮะใช่ไหม อย่าไปกลัวฮะ มันก็แค่ร่างทองครับ เราร่าง double ทองครับ โหดกว่าเว้ยมา เอาไงอะเพื่อนเอาไงอะเพื่อนโดนไปดีครับ ลิงเลยฮะโดนครับลิงเจ๊กเจี๊ยกเรียบร้อยฮู้ฮู้โดนเตะตัดขา เตะตัดขาครับผมเตะตัดขาเตะตัดขาเอางานเข้าแล้วครับโดนแล้วครับ ตุ้ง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 สโคปไปอีกหนึ่ง จัดไปครับยิงไปเลยแน่จริงก็ยิงไปเลยโดนเนี่ยฮะนี่ล่ะหายเกลี้ยงเลยนะครับผมสองล้านสามก็สองล้านสามสิครับโอนนะฮะมาเดือดตอนท้ายครับ โอ้โห feeling ขึ้นมานะครับผม มาครับผม วันไหนอารมณ์ดีผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มา เหนื่อยแต่ก็สนุกครับ ได้ทำในสิ่งที่ชอบนะฮะ ไป คนเราเนาะทำในสิ่งที่ชอบก็มีความสุขทั้งนั้นแหละ ไป มันคืองานอดิเรกเว้ยมันไม่ใช่งานหลักแต่มันคืองานอดิเรกแต่ก็สนุกดี ไป นี่ล่ะล่วงไปดิฮู้ฮู้ อ่ะด่านเดียวครับด่านเดียวเองนะ โอ้โห ไป ก็ได้นะ ทำได้เว้ย จัดมานะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวก็จะปล่อยคลิปรีวิวโปเกมอนนะครับ ที่เป็นพวกโปเกมอนตัวธรรมดาบ้างนะ น้องๆขอมาเยอะเหมือนกัน บางคนไม่มีเทพ ไอ้พวกโปเกมอนเทพ ผมก็รีวิวไปหมดแล้ว <laughs> ไม่รู้จะรีวิวตัวไหน คือไม่อยากทำคลิปรีวิวซ้ำไง ไม่อยากทำแบบว่าโอ้โหทำอะไรวะยูโนวาก็ทำยูโนวาอีกแล้ว ไม่อยากทำอย่างนั้นครับ ผมโปเกมอนในเกมนี้มีเป็นร้อยๆตัวเลย ผมก็อยากจะทำตัวอื่นๆบ้างนะฮะ ให้มันเป็นแนวทางในการเล่นเผื่อบางคนสนใจจะเล่นตัวนู้นตัวนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวธรรมดาถ้าเลือกเล่นดีๆก็เก่งนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่ามันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะฮะ อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหสี่แปดสิบแปดดาวนะฮะ เต็ม บอกแค่นี้ว่าเต็ม อ่าเรียบร้อยนะฮะ ชิลจัดนะครับ โอ้โห ได้พูเทล่ามานะครับ เรียบร้อย โปเกมอนฟรี แต่ก็ไม่ใช้หรอกนะฮะ อ่ะก็เหลือแค่สองด่านเท่านั้นนะครับ เหลือการูล่านะครับ โอ้โห สตาร์ทที่สองล้านสอง จบที่สองสี่นะฮะ แล้วก็ด่านระดับเทพ เรายังไม่ได้ลงนะฮะ ระดับเทพเนี่ย เราต้องเล่นที่ด่านนี้ก่อน โอ้ย สบาย เฮ้ย ถ้าล้านกว่านี่สบายเลยนะฮะ อ่ะ ก็คิดว่าน่าจะลงได้อีกเยอะเลยนะ ดูทรงแล้วนะครับ ตรงนี้ อ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้ก่อนนะฮะ ก็ก่อนจะจากกันนะครับ ก็ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดี ถึงเราจะไม่ได้เล่นด่านเสาท้องฟ้าแล้วก็กวาดล้างได้นะครับ เพื่อเอาของเนาะ ดูดิ ผมก็ยังได้ของอยู่อะนะ เย้ร้อยห้าสิบนะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ไต่ลงไต่แรงเป็นยังไงบ้าง สามสิบเจ็ด ค่อยว่ากันนะครับ สู้ไม่ได้เลย โหดมากนะครับ แต่ละคน โอ้โห เสือสิงห์โหดๆทั้งนั้นนะฮะ อ่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ